สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพี่น้องมากินข้าวแลงพระเอกมิวสิกอยากกินหมูตุ๋นอีหล่าเพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆจ้ะมื้อนี้กะบ่มีผักหยังมากมายมีกระเทียมสดน้ำจิ้มซีฟู้ดแตงกวาแล้วก็มีคะน้านะพี่น้องคะน้าหนึ่งงามงามเป็นแซ่บข้าวสวยคนละถ้วยนะจ๊ะ
อร่อยหลาย ชามใหญ่นะครับ อื้อหือ
คุณพี่เลือกได้ตามสบายเลยนะคะ
ช้อปปิ้งก่อน อื้อหื
นี่
อ
อู้ยมึงพี่น้องสวยมากแซ่บหลายเด้
รสชาติเป็นตาแซ่บ ตุ๋นอยู่นานไหม อืม อร่อยว่ะ
นานอยู่หนึ่งชั่วโมงหน่อยๆกินกระเทียมสดช่วยแก้เลี่ยนแล้วก็ความดันอืม
มันเข้ากันดีแท้
มากอืม
อืม
อืมโต๊ะมันบ่เท่ากันบอกเลยจวดแหงรสชาติเป็นยังไง
รสชาติอร่อย หวาน เค็มๆ
มันต้องออกหวานเค็มๆเนื้อนุ่มภาษาอีสานกะพลอยเปื่อยนะพี่น้องเบิ่งอาจจะเอาให้เบิ่งนี่เห็นไหมสุดยอดนะดึงๆอ่ะเนี่ยนะอ่ะรอบนี้เนี่ยหลายเฮ็ดตอนหน่อยลงรอบก้อนที่หลายเฮ็ดกินผู้เดียวตอนบักไง
มันก็ไม่หวานเลยก็
อืมอันนี้ก็เลยทำชิ้นเล็กลงค่ะจะได้กินง่ายขึ้นนะ
อืม
โอ้ข่อยก็ใส่ตะเกียบว่าถนัดเนาะสูอืม
อืม
เป็นไง
กินกับกินกับกระเทียมอร่อยป่ะ
คะน้าค่ะ คะน้าหนูก็นึ่งนะนึ่งแล้วก็น็อกน้ำเย็นอืมหอมขิงอืมนะ
เจ้าที่มันกินกับกระเทียมรสชาติมันมันกลมกล่อมมาดีอร่อยดีนี่เนี่ยเตียนอืม
มาแก้เลี่ยน
เออมันมันพอดีพอดี
อืม มีขิงอยู่นะ มันขิงดองอ่ะ แต่หนูลืมเอาใส่ ถูกใจป้ายัง
ตกใจ ไม่ทำเองนะไม่ทำ <laughs> นานฟังให้ได้กิน
มันต้องอยู่กับเตาตลอดอ่ะ ใช้ไฟปานกลาง
ทำตั้งนานว่าให้ได้กิน
อืม แต่ของหนูทำแบบว่า นึ่งก่อน ล้างทำความสะอาด ดีๆ เอาขนมันออก เผาขนมันก่อนพี่น้อง แล้วก็ล้างแล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆตามที่เราชอบนะ แล้วก็หมัก หมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีก็พอแล้ว หมักจืดๆก่อนอะ
แต่แบบนี้ไปร้านน้ำซีฟู้ดไหมอื้อหือ กลมกล่อม
หมักเสร็จเอาไปนึ่ง นึ่งจนเนื้อมันแบบว่าเด้งๆอ่ะป๊า
อืม
แล้วก็มาเตรียมน้ำตุ๋นมัน น้ำตุ๋นไม่ยากเลย หนูไม่ชอบพะโล้ ก็เลยทำแบบไม่ใช่กลิ่นพะโล้ แต่อร่อยมาก ก็กลิ่นแบบหมูตุ๋นเลยอะพี่น้อง ทำไม่ยาก แล้วก็ใส่ขิงเข้าไป ขิงสดน่ะ แล้วก็ลงกระทะแล้วก็พวกนี้ลง ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ออกมาอย่างนี้แหละ
อืม
ป้าไปทำนะ
ไม่ต้องนานเย็นแล้วมามาลอยๆกินข้าวกัน
อร่อย
อืม
อืมอันนี้เนื้อมันเยอะอืมหอมลืมอีกอย่าง
หืม
ลืมทำน้ำซุป
เป็นนี่ซุปไม่ทันแล้ว
อืม หืม
อืม
อร่อยเจ๊
อร่อย
ข่อยใส่แป้งพิษหน้าจริงมั้ยนี่ <laughs> ข่อยใส่แป้งพิษหน้าอีกตลับหนึ่งมันอยู่ในห้องข่อยใส่อีก <laughs> มันผีจีนเลยอะ
มันขาว
ธรรมดาเลยพี่น้อง
เออพูดสังเกต
มันมี หนูเพิ่งสังเกตมันมีสองเบอร์ใช่ไหมแล้วอีกเบอร์หนึ่งอ่ะมันไว้ไฮไว้ไว้แบบไฮไลท์
อ๋อ
ไอ้เบอร์อีเบอร์ที่หนูให้ป้าไปไว้ในห้องเมื่อวานอ่ะคือเบอร์ที่มันเข้ากับผิวหนู แล้ววันนี้หนูมันมาแต่งที่หน้าไอ้โต๊ะทำงานแล้วมันเป็นเบอร์เบอร์ผิวขาวกว่าหน้าหนู
อีกเบอร์
แล้วพอ <laughs> พี่จีนเดี๋ยวมึงพี่น้องนะอย่าบาข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามทักเด้อห้ามทัก ทีนี้ไม่ได้แต่งออกจากบ้านมันแต่งในคลิป ลอยซะเชีย มันผีจูออนอ่ะ
กันออกวิดีโอหน้าลอยเลย
เออ เดี๋ยวหนูค่อยกินให้คนกินก่อนนะคะ หน้าข่อยก็ลอยเขาอีหลีอ่ะ แล้วทาแต่หน้าด้วยนะ คอยังไม่ทาเลย เฟี้ยวอ่ะ อืมอร่อย
อืม
อิ่มแน่นอนอ่ะแน่นขนาดนี้
ไม่อีกก็บ้าแล้ว
อืม ไป
ท่านผู้ชมเสกข้าค่ะล้อมโต๊ะอยู่นั่นแหละ
อืม
ออกไปมั่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
ติดอะไรวะ แน่
มันไม่ติดเลยหรอก
มันแบ่งเป็นสามชั้น layer
กระเทียม
<laughs> มันมีเป็นสามชั้น layer ด้วยวะ
ก็หมูสามชั้นไง
อืม วันนี้น้ำจิ้มไม่กำลังดี
ไม่เผ็ดมากใช่ไหม
อืม
อืม มันหงายจากของมาเลย อืม มันฉ่ำมาก อร่อยนะ
เราจังหู
แซ่บอีหลี อิ่มเลยอ่ะ หนูบอกป้าไปเลยว่าอิ่ม อืม อร่อย หนูเสียดาย ก้านมันนะมันลำใหญ่ไง มันก็เลยเอา
ก้านมันเนี่ยอร่อย
เออลากไอ้เปลือกมันอ่ะ เอามานึ่ง ก็อร่อยเหมือนกัน อืม ไม่แข็งด้วย อืม หวานดีนะ ก้านมันอะ จะอ๋อเหี้ยเอา <laughs> ตัวเหี้ยออกอย่างนี้แหละ
เริ่มเริ่มเอมแล้ว จุ่มแม่งเลย
อืม
อืม
อร่อย
โอ้ หวานหวานเปรี้ยว
รสชาติอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ย ทำขายได้ไหม
ๆ
เอาจริงเอาจริง
ตอนแรกนึกว่าหมูพะโล้
ก็มันทำเหมือนกันแหละป้า ทำคล้ายๆกันแหละรสชาติก็ไม่ได้แบบ ต่างกันเลยนะ
เออแต่รสชาติอร่อย
จริงไหมหมูตุ๋นกับหมูพะโล้อะ แต่อันนี้มันไม่ใช่หมูพะโล้ถ้าพะโล้มันต้องใส่เครื่องพะโล้ อันนี้คือหมูตุ๋น
มันเป็นกลิ่น
มันไม่ได้กลิ่นพะโล้เลยเพราะเราไม่ได้ทำอืมมันคนละ
มันเป็นกลิ่นอีกแบบนึง
รสชาติก็คล้ายๆกันนะ แต่กลิ่นน่ะไม่คล้าย เลยไม่อีกอ่ะ
ทำไมส่งของ
ส่งยังอีกอ่ะ
เคอรี่อ่ะ ไม่อีหลีว่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มา
เมื่อกี้ช้อปปี้ไง
อ๋อเหรอ
เออช้อปปิ้งเก่งนะ ส่งมาได้ทั้งวัน
อร่อยนะ
อืม
เอาข้าวอีกไหมกับหนูอ่ะ
อืม
<laughs>
อืม
เขาส่งอะไร ป้าสั่งอะไร
ป้าสั่งอะไรวะอ๋อ สั่งเป็นสติ๊กเกอร์ไปไง
อะไร
สติ๊กเกอร์เตรียมตัว
อืม
มาส่งมา แม่นว่ะ
แม่นบ่ โอ้ขออิ่มป่ะ อืมแม่นี่ดิเฮลติเกอร์ อือหือ ดูดิ
มามาจะมืดเลย <laughs> ปกติมันต้องมาช่วงกลางวันนะ มันมารอบดึก
ใช่คือมัน เขาเขามาตามเส้นทางป้าเวลาส่ง
แต่ไวนะจากราชบุรีนะเนี่ย
อืม
สั่งไก่นะสติ๊กเกอร์ <laughs> กรุงเทพไม่สั่งสั่งราชบุรี
อ๋ออิ่ม
เริ่มไม่ไหวแล้วเลย
ค่อยเสียดายผักอ่ะ
เยอะโพด
ใช่ป่ะ
อีหยังวะ
แป๊บนึงนะจ้า ผู้ใดล่ะ โอ้เตะ
<laughs> ช้อปปี้เคอรี่แก๊สมามากันหมด <laughs> มันนัดกันช่วงวันเดียวกัน
ไม่เอา โอ้อิ่มและอร่อยมากเลยนะ สมใจอยากป้ายัง เอาไปกินต่อ
เบย
หลังไม่เพราะว่าตอนนี้ก็สิบห้านาทีกว่าๆแล้วนะจ๊ะ
มันเริ่มอิ่มแล้วนะจ๊ะ
เออนั่นแหละพี่น้องจ๊ะคลิปนี้กะถ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเป็นเมนูที่อ่าพระเอกมิวสิกเพิ่น
อืม
request มาเพิ่นอยากกินนะคะเห็นแล้วเฮากินเฮ็ดเฮ็ดในคลิปให้หลายกินในคลิปในพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้นะจ๊ะอ่าแต่ว่าตอนอาจจะน้อยลงนะพี่น้องเพราะว่าตอนที่หลายเฮ็ดกินคนเดียวนี่โอ้โหตอนบักไงเลย
อืม
แล้วก็สีอันนี้ก็จะเฮ็ดเข้มขึ้นนิดหน่อยนะพี่น้องจ้าเอ้าก่อนที่จะจากกันไปสอบถามเข้ามาเยอะว่าอีหลาดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงนะคะแนะนำด้วยจ้าเด้อนี่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะพี่น้องนะผู้ใดสนใจอยากจะฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างก็ทักแชทหรือโทรเข้ามาได้นะจ๊ะหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีแล้วก็มี โปรโมชั่นแคมเปญนะคะที่ลูกค้าชอบที่สุดก็คือ สี่แถมหนึ่งนะคะ แถมแก้วแถมถุงผ้าในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ
ตอนนี้
gift set นะคะ กล่องแดงนะคะ กล่องแดงเป็น gift set นะคะ ในเนี้ยจะมีกาแฟทั้งหมด ห้าสิบห้า ซองในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรี ปลายทางฟรี ไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจย้ำอีกครั้งโทรเข้ามาหรือ add ลิงก์ใต้คลิปได้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แรงนี้หล่าพากินกับพระเอกมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ